นั่นนั่นพ่อ นั่นไงเต่า มันตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ มันตัวเล็กมากพ่อ เฮ้ยพ่อตัวเล็กมันอยู่ตรงนี้พ่อจับหน่อย ตัวเล็ก โอ้โหน่าสงสารนั่นไงตัวเล็กอ่ะ ไม่น่าหน่อยไปทะลุ มันขึ้นมากินมา มีสามตัวแล้วก็มีสามตัว นั่นไงปลาชะโดนั่นตัวใหญ่ บ้าลองถ่ายรูปกับปลาชะโดเปล่า ว่าถ่ายมันยุบอ่ะ ว่าถ่ายมันหรือเปล่าปลาชะโด ว่านั่นพ่อถ่ายไปดูกันหน่อย ข้างหน้าไง มันตัวเล็กมาก พ่อจับหน่อยอ่ะ โอ้โห มันตัวเล็ก ก็ต้องก็ต้องทำไม แล้ว นั่นหอย จับมันให้หน่อย จับมันให้หน่อยกันนะค่ะ จับมันให้หน่อยสุก อันนี้หอยตัวเล็กอันนี้หอยตัวเล็ก นี่หอยตัวเล็กพอ นี่หอยภูเขา นั่น นั่นบ้าง อันนั้นดูปลาหมอพ่อจับหน่อย ดูสิคะ พ่อ ไม่ช่างหรอก มันตัวใหญ่เกินไป ก็ให้อาหารปลาเองมาลากสวน สารขอกินอันนี้คือปลาไหลตัวเล็ก
ปลานิล
ๆอันนี้คือปลาไหลตัวเล็กๆ
ปลาตะเพียน
อันนี้คือปลาไหลตัวเล็กใหญ่ๆอันนี้ปลาชะโดอยู่ตรงนี้
ปลาชะโด เหรอ
อันนี้คือปลาสลิด คนจะเอามือไปจับปลาตัวใหญ่ ลูกปลาหมอพ่อ มันทำอะไรแม่มาโดนรถเหยียบไปแล้ว จับมันไม่นานใช้ทำไมอ่ะพระชนลูก ไม่หนี นั่นไงเห็นไหมมันยังไม่หนี อ่ะ นี่ไงพ่อไม่จับให้ตะวันอ่ะเอ้ยพ่อ วัด วัด หน่อย
หืม
หนูสงสารมันไม่มันไม่ชอบอยู่ในน้ำมันมันชอบอยู่กับแม่มัน นั่นไงหอย ถ้าลงไปในน้ำอ่ะมันจะหายใจได้ เอ้ย เชื่อ ดู ลงน้ำเลย เอาลงน้ำเลย กระถง เสียงน้ำรบกวนเลย